สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีมีน การทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงปากแรกเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2568 แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีมีนนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีมีนครับดวงชะตาของท่านในช่วงปากแรกเดือนเมษายน โดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 เมษายน ปีพุทธศักราช 2568 นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมีนในช่วงปักแรกของเดือนเมษายนนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่3เหรียญสัญลักษณ์รูปเหรียญตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินไพ่3เหรียญถือว่าเป็นไพ่ที่ให้โชคให้คุณเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมีนในช่วงปักแรกเดือนเมษายนนั้น จะมีเงินเข้าท่านอย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าเงินก้อนนี้ไม่ใช่รายได้ประจำไม่ใช่เงินเดือนนะครับ อาจจะเป็นเงินพิเศษสักก้อนหนึ่ง เช่นคนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายเป็นนายหน้าเป็นตัวแทน เมื่อขายสินค้าได้แล้วก็จะได้ค่าส่วนต่างค่าคอมมิชชั่น ค่านายหน้าเป็นเงินก้อนใหญ่ หรือไม่บางคนนั้นก็หมายความว่าการค้าการขายธุรกิจของท่านในช่วงนี้มันจะดีกว่าช่วงอื่นๆนั่นเอง ก็มีความเป็นไปได้เพราะว่าในช่วงของเดือนเมษายนนั้น จะมีวันหยุดยาว เป็นช่วงของเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทย ผู้คนเดินทางผู้คนไปท่องเที่ยวเฉลิมฉลองผู้คนใช้จ่ายเงินกันเยอะ การค้าการขายมีโอกาสที่จะได้ผลกำไรยอดสูงสุดในรอบปีของท่านก็ได้ในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับหรือไม่บางท่านนะฮะได้ไพ่สามเหรียญนี้ก็หมายความว่าอยู่ๆก็ญาติผู้ใหญ่ให้เงินมาให้ทรัพย์มา หรือไม่บางทีผู้ที่เกิดราศีมีนอาจจะมีคนเคยมาหยิบยืมเงิน หยิบยืมไปนานมากๆ จนแทบจะลืมแล้วนะครับ อยู่ๆเขาก็บอกว่าจะเอามาคืนนะ ในลักษณะแบบนี้ หรือไม่บางทีบางท่านนั้น จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างไม่คาดฝัน ตัวท่านเองนั้นมีไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญด้วย นี่คือไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่ที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมีนในช่วงปากแรกเดือนเมษายนนั้น จะมีโชคใหญ่ทางการเงินในรอบ 3 ปีเลยทีเดียวนะครับ มีโอกาสที่จะได้จับเงินล้านอย่างแน่นอนสำหรับบางท่านที่มีโชควาสนาที่ดีมากๆนั่นเองนะครับชาวราศีมีนครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบ1ปีคนที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้ง2ครั้งก็ยังดี เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ผมมองว่าช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่ดีมากๆในการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัว เพราะว่าในช่วงปีใหม่ไทยนั้นดวงชะตาของคนเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้วยเช่นกัน ดังนั้นถ้าหากว่าตัวท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุให้ติดต่อมาทาง Line ID ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับด้วยประสบการณ์ในการดูดวงมากว่า 20 ปียังอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั้นได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับ ดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีมีนในช่วงปากแรกเดือนเมษายนนั้นจะมีความโดดเด่นมากๆครับตัวท่านเองนั้นมีไพ่ Justice ที่อยู่ในตำแหน่งที่2ไพ่ Justice นั้นก็หมายความว่าดวงการงานของท่านนั้นผู้หลักผู้ใหญ่จะส่งเสริมดีมากๆบางท่านนั้นมีโอกาสที่จะปรับตำแหน่งขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เกิดราศีมีนที่ทำงานรับราชการอยู่ในกระทรวงที่ปกครองคนหมู่มากเช่นกระทรวงมหาดไทยกระทรวงยุติธรรมเป็นนักกฎหมายเป็นอัยการเป็นผู้พิพากษาหรือว่าทำงานอยู่ในกรมราชทัณฑ์อย่างนี้เป็นต้นและไพ่ใบนี้จะส่งผลดีต่อผู้ที่เกิดราศีมีนที่ทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการดูแลพวกเรื่องของกฎระเบียบข้อกฎหมายอะไรต่างๆพวกนี้นะครับหรือว่างานที่จะต้องใช้ความละเอียดรอบคอบเยอะๆอันนี้จะดีและถูกโฉลกผู้ที่เกิดราศีมีนมากๆจะโดดเด่นมากๆในช่วงของปากแรกเดือนเมษายนเช่นคนที่เป็นฝ่ายบุคคลฝ่าย HR คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขบัญชีการเงินคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการวางโครงข่ายระบบ IT ระบบคอมพิวเตอร์หรือไม่คนที่เป็นสถาปนิกในการออกแบบโครงสร้างตึกต่างๆซึ่งมีความสลับซับซ้อนเยอะๆงานที่มีรายละเอียดเยอะๆนั้นจะส่งผลด้านดีด้านบวกทำให้ตัวท่านเองนั้นประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นอย่างดีนั่นเองนะครับไพ่ Justice ยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีมีนบางท่านนั้นในช่วงปากแรกเดือนเมษายนจะได้ไปติดต่อหน่วยงานราชการด้านเอกสารต่างๆอย่างนี้เป็นต้นหรือไม่ไพ่ใบนี้ก็มีโอกาสที่จะได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องของคดีความการขึ้นโรงขึ้นศาลหรือว่าบางท่านนั้นอาจจะเป็นโจทย์ในการยื่นฟ้องอย่างนี้ก็ได้เพียงแต่ว่าไพ่ Justice นั้นกำลังจะมาเตือนผู้ที่เกิดราศีมีนว่าคิดจะทำสิ่งใดก็ตามแต่ในช่วงปากแรกเดือนเมษายนนั้นต้องคิดให้เยอะคิดให้ละเอียดรอบด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องของการทำสัญญาการลงนามเรื่องอะไรก็ตามแต่ต้องคิดให้เยอะนั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่7นี่คือไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดินี่คือไพ่ที่ให้คุณสูงสุดของผู้ชายไพ่ดวงการงานที่โดดเด่นมากๆนั่นเองนะครับชาวราศีมีนท่านใดที่ทำงานรับราชการนี่นะครับดวงการงานของท่านนั้นจะเติบโตมากๆผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมดีมีโอกาสที่จะปรับตำแหน่งโยกย้ายขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นมีอำนาจมีบารมีมีลูกน้องทีมงานเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังจะส่งผลด้านดีด้านบวกต่อคนที่ทำงานอยู่ในภาคเอกชนเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาอยู่ๆก็จะมีการปรับตำแหน่งบางท่านนั้นขึ้นมาจากทางด้านของพนักงานปฏิบัติการธรรมดามาเป็นหัวหน้ามาเป็นผู้จัดการมาเป็นทางด้านของผู้บริหารระดับสูงอย่างนี้ก็ได้มีการปรับเงินเดือนใหม่มีการปรับสวัสดิการใหม่ ไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิคนที่ทำธุรกิจการค้าการขายในช่วงของเดือนเมษายนนั้นมีวันหยุดยาวและก็เป็นช่วงของเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยผู้คนเดินทางไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนไปเฉลิมฉลองกันใช้จ่ายเงินเยอะผู้คนนี่ไปกินไปเที่ยวกันเยอะคนที่ทำธุรกิจการค้าการขายต่างๆนั้นจะดีมากๆจะปังมากๆนั่นเองนะครับในช่วงปักแรกของเดือนเมษายนครับไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดินั้น ก็หมายความว่าบางทีผู้ที่เกิดราศีมีนนั้นอาจจะได้ทำงานร่วมกับชาวต่างชาติบริษัทต่างชาติบางทีบางท่านจะได้เดินทางไปต่างประเทศไปท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดยาวหรือไม่ก็คือว่าเดินทางไปศึกษาต่อไปดูงานไปทำงานที่ต่างประเทศแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าเป็นคุณผู้หญิงที่เกิดราศีมีนก็หมายความว่าดวงการงานของท่านนั้นจะเติบโตเติบใหญ่ไม่แพ้ผู้ชายคนที่ได้ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าดวงชะตานี้ไม่ใช่ลูกน้องดวงนี้คือดวงเจ้านายนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบที่อยู่ในตำแหน่งที่3ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีมีนมีโอกาสที่จะได้เดินทางแน่นอนนะครับในช่วงของวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยผู้คนก็จะไปเฉลิมฉลองไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนไปรดน้ำดำหัวขอพรผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองนะครับบางท่านนี่นะครับเป็นคนที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็มาทำงานอยู่ในเมืองใหญ่ถ้ามีวันหยุดยาวแบบนี้ก็จะเดินทางกลับบ้านไปเยี่ยมญาติพี่น้องไปเฉลิมฉลองกันนะครับส่วนบางท่านนั้นแม้ว่าจะอยู่ในเมืองใหญ่แต่มีวันหยุดยาวแบบนี้ก็อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศพาสมาชิกในครอบครัว ไปท่องเที่ยวไปเล่นน้ำไปทะเลเพราะว่าอากาศมันร้อนหรือว่าบางท่านนั้นก็ไปเล่นสาดน้ำตามจังหวัดใหญ่ๆในภูมิภาคต่างๆซึ่งเขามีการจัดงานสงกรานต์ที่แบบยิ่งใหญ่ในลักษณะแบบนี้ก็ได้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสจะได้เดินทางนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้มันยังหมายถึงว่าธุรกิจการงานของผู้ที่เกิดราศีมีนราศีมีนท่านใดที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งจะดีตั้งแต่คนที่ขับวินมอเตอร์ไซค์ขับแท็กซี่ขับรถเมล์รถตู้รถสองแถวรถรับจ้างทั้งหลายหรือว่าขับรถบรรทุกขนส่งข้าวของคนที่เป็นไรเดอร์เนี่ยจะดีมากๆคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับสายการบินคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินเรือไม่ว่าจะเป็นเรือข้ามฟากเรือโดยสารเรือขนส่งสินค้าก็จะดีมากๆเช่นกันนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดราศีมีนท่านใดที่วางแผนที่จะซื้อรถเพราะว่ายานพาหนะที่ใช้ในการเดินทางการขนส่งก็คือรถนั่นเองนะครับท่านใดที่วางแผนจะซื้อรถยนต์รถจักรยานยนต์ ในช่วงของปากแรกเดือนเมษายนนั้นจะสมหวังอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับจะได้รถคันใหม่ได้รถป้ายแดงอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่9นี้คือไพ่2ดาบไพ่2ดาบก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีมีนนั้นจะได้ติดต่อสื่อสารกับคนที่อยู่แดนไกลมีการพูดคุยผ่านแอปพลิเคชันผ่านทางของโทรศัพท์พูดคุยกันถึงเรื่องการงานเรื่องส่วนตัวอะไรประมาณนี้ก็ได้หรือไม่หลายๆท่านบอกว่ามีวันหยุดยาวไม่รู้จะไปไหนนะครับก็คนเราในยุคปัจจุบันนั้นก็ติดโลกโซเชียลอยู่แล้วล่ะนะครับติดตามข้อมูลข่าวสารดู YouTube ดู TikTok ดู Reel ในลักษณะแบบนี้ไปนะฮะก็คือจะให้เวลากับตรงนี้ค่อนข้างเยอะคนที่ทำธุรกิจการค้าการขายใดๆที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีใหม่ๆใช้เทคโนโลยีใหม่ๆจะดี รวมไปถึงคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายขายของผ่านสื่อออนไลน์ผ่านโลกโซเชียลนี่นะครับก็จะดีมากๆจะมียอดซื้อยอดขายคนที่มา F มาซื้อสินค้าคนที่มาติดตามคลิปของท่านเป็นจำนวนมากคนที่เป็นยูทูบเบอร์เป็น TikToker นะครับคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ในลักษณะแบบนี้บางทีตัวท่านเองนั้นโพสต์คลิปไปด้วยระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมงไม่กี่วันมียอดวิวเป็นแสนมียอดวิวเป็นล้านตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะโด่งดังในช่วงค่ำคืนแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปนี่คือไพ่ Queen of Cup หรือว่าไพ่ราชินีถือถ้วยบางท่านก็บอกว่าในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยไม่ได้ไปไหนอยู่ที่บ้านนะครับฉลองสังสรรค์กับสมาชิกในครอบครัวหรือไม่บางท่านนั้นก็บอกว่าโอกาสหยุดยาวแบบนี้จัดบ้านเป็นไง Big Cleaning บ้านในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับหรือว่าบางท่านนั้นก็คือทำธุรกิจการค้าการขายอยู่ที่บ้านดวงเป็นแม่บ้านดวงเป็นพ่อบ้านแบบนี้ก็ได้สำหรับความหมายของไพ่ Queen of Cup นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 6 นี่คือไพ่ Judgment ไพ่ Judgment นั้นหมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมีนนั้น เป็นดวงชะตาเหมือนกับตายแล้วฟื้นเหมือนกับตายแล้วเกิดใหม่ถ้าหากว่าตัวท่านเองดูรูปตามหน้าไพ่ของไพ่ Judgment ด้านบนนั้นเป็นรูปของเทวดาเป่าแตรด้านล่างนั้นเป็นรูปของคนที่กำลังยืนขึ้นจากโลงศพชีวิตเหมือนตายแล้วฟื้นเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองมีปัญหาเกี่ยวกับการงานบอกได้เลยนะครับว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะเป็นช่วงขาขึ้นแล้วแต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาอยู่บางอย่างที่ยังไม่ดีขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเคราะห์ภัยบางอย่างก็ยังมีอยู่นะครับจะต้องระมัดระวังอย่างเช่นไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่5นี่คือไพ่9ดาบนั่นเองนะครับไพ่9ดาบให้ระวังเรื่องของสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายเช่นเดียวกันกับไพ่ The Hangman หรือว่าไพ่คนห้อยหัวที่อยู่ในตำแหน่งที่8ไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่เคราะห์ใหญ่ด้วยให้ระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนั่นเองนะครับในช่วงของหน้าร้อนแบบนี้หลายๆท่านก็บอกว่ามีวันหยุดยาวในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยไปเล่นสาดน้ำอากาศร้อนๆเจอทางด้านของน้ำเย็นๆบางทีร่างกายนี่ปรับตัวไม่ทันหรือว่าบางท่านนั้นก็คือไปเลี้ยงฉลองไปสังสรรค์นะครับดื่มแต่เหล้าข้าวไม่ทานก็ให้ระวังว่าจะเจ็บไข้ได้ป่วยได้หรือว่าอาหารการกินต่างๆนี่เดือนเมษายนนั้นอากาศมันร้อนอาหารต่างๆบูดเสียได้ง่ายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารที่มีส่วนผสมของกะทินั้นจะบูดเสียได้ง่ายทานเข้าไปแล้วนี่นะครับให้ระวังว่าเป็นโรคท้องเสียท้องร่วงนั่นเองนะครับให้ระวังสุขภาพด้วยนะฮะถ้าเป็นเรื่องของอาหารการกินควรที่จะทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆนั่นเองนะครับฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นไพ่ The Hangman หรือว่าจะเป็นไพ่เก้าดาบนี่นะครับให้ระวังเรื่องของสุขภาพเป็นหลักส่วนวิธีการแก้ไขสำหรับไพ่เคราะห์ผมอยากจะแนะนำว่าอยากให้ผู้ที่เกิดราศีมีนนั้นได้ไปทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่าน ท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานหรือว่าในช่วงนี้อาจจะหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิแผ่บุญแผ่กุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาจะทำบุญด้วยวิธีการใดๆก็ได้ตามความเชื่อของท่านเช่นทำบุญด้วยการบริจาคทรัพย์บริจาคทานซื้อโลงศพผ้าห่อศพมอบให้กับมูลนิธิต่างๆถวายให้กับวัดวาอารามต่างๆจะทำบุญด้วยการปล่อยนกปล่อยปลา ร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือทำบุญด้วยการให้ชีวิตสัตว์แบบนี้ก็ได้เมื่อทำบุญใดๆเสร็จแล้วก็ควรที่จะมีการกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราภัยร้ายๆเรื่องร้ายๆอาจจะเบาบางจางลงได้หรือว่าอาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นกับผู้ที่เกิดราศีมีนเลยก็ได้ดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมีนนั้นจะมีทั้งโชคจะมีทั้งเคราะห์ถือว่าเป็นการทำบุญเพื่อสะเดาะเคราะห์แล้วก็รับโชคใหญ่ก็แล้วกันนะครับผู้ที่เกิดราศีมีนครับ คราวนี้ที่เราจะไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดราศีมีนกันบ้างว่าดวงการเงินของท่านในช่วงปากแรกของเดือนเมษายนนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่1ก็คือไพ่3เหรียญตามที่ผมได้กล่าวไว้ในช่วงต้นคลิปแล้วว่าเป็นไพ่โชคลาภทางการเงินถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะมีเงินเข้าอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าเงินก้อนนี้ไม่ใช่รายได้ประจำไม่ใช่เงินเดือนนั่นเองนะครับอาจจะเป็นค่าคอมมิชชั่นค่าส่วนต่างอะไรต่างๆพวกนี้ก็ได้นั่นเองนะครับรวมไปถึงบางทีบางท่านนั้นอาจจะมีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่มีคนให้เงินมาอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่4นี่คือไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญนี่คือไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่ที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีคือใหญ่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วนี่คือไพ่อภิมหาเศรษฐีนั่นเองนะครับ ดังนั้นถ้ามีเงินเข้าบอกได้เลยว่าจะเป็นเงินก้อนใหญ่มากๆเลยนะครับถ้าสมมติตัวท่านเองนั้นมีโชคมีลาภถูกลอตเตอรี่อย่างนี้เป็นต้นถ้าระดับไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญก็หมายความว่าจะมีโอกาสได้สัมผัสเงินก้อนใหญ่มากๆตั้งแต่ 24 จนถึง 30 ล้านเลยทีเดียวนะครับผมบอกได้เลยว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะพลิกผันครั้งใหญ่จริงๆจากคนธรรมดามีโอกาสที่จะได้กลายเป็นเศรษฐีใหม่เศรษฐีใหญ่ได้เลยนะครับนี่คือโชคลาภทางการเงินที่ใหญ่ที่สุดในรอบ 3 ปีของผู้ที่เกิดราศีมีนเลยนะครับในช่วงปากแรกเดือนเมษายนก็หมายความว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะมีโชคมีลาภทางการเงินครั้งใหญ่ต้อนรับปีใหม่ไทยนั่นเองนะครับ คราวนี้เราจะไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีมีนกันบ้างว่าดวงความรักของท่านในช่วงปากแรกของเดือนเมษายนนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิแล้วก็มีไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบไพ่2ใบเนี่ยคนรักคู่รักของท่านนั้นบางทีจะเป็นคนที่ มีอำนาจมีบารมีคนกว้างขวางนะครับหรือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้ในลักษณะแบบนี้หรือไม่ก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาไปเลยนั่นเองนะครับสำหรับคนรักคู่รักของท่านที่จะเข้ามาส่วนผู้ที่เกิดราศีมีนท่านใดนะครับที่เป็นโสดมานานไพ่จัดเมนต์ก็หมายความว่าบางทีความรักของท่านนั้นมันจะเกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บกระทันหันเร่งด่วนอาจจะได้ไปเจอกันนะครับในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นี่นะฮะเสร็จแล้วก็มีการแลกเบอร์แลกไลน์คุยกันไม่นานนะครับตัดสินใจคบกันเป็นคู่เป็นแฟนกันเลยแบบนี้ก็ได้คือความรักมันจะเกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บกระทันหันอย่างคาดไม่ถึงอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ส่วนความรักด้านไม่ดีนี่นะครับมันจะมีไพ่ใบนี้นี่คือไพ่2ดาบที่อยู่ในตำแหน่งที่9ไพ่2ดาบก็หมายความว่าคนรักคู่รักของผู้ที่เกิดราศีมีนนั้น จะทะเลาะกันบ่อยในช่วงของปักแรกเดือนเมษายนมันจะมีเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่เข้าใจกันหรือมันจะมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งที่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกันค่อนข้างบ่อยจนน่ารำคาญอย่างนี้เป็นต้นส่วนท่านใดนี่เนี่ยครับผมที่ทะเลาะกันมานานแล้วอาจจะมีปัญหาที่แบบกินใจกันมานานแล้วตัวท่านเองนั้นมีไพ่ใบนี้ครับนี่คือไพ่9ดาบแล้วก็นี่คือไพ่ The Hangman หรือว่าไพ่คนห้อยหัวให้ระวังไว้ด้วยนะครับว่าฝีมันจะมาแตกในช่วงของปักแรกเดือนเมษายนมีโอกาสที่จะจบทางด้านของความรักความสัมพันธ์ลงได้นั่นเองนะครับผม และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมีนประจำเดือนเมษายนโดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่1ไปจนถึงวันที่15เมษายนปีพุทธศักราช2568นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีมีนทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำมาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ